ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมันนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมันนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงปอค่ะ ค่ะลุงปอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นแม่เก่าแม่หลังเนาะค่ะ แม่เก่าแม่หลังนี่ก็หมายถึงว่าผีแต่เก่าแต่แก่ผีแต่สมัยโบราณโบราณเพิ่นเอิ้นว่า ผีแม่เก่าแม่หลังเนาะลุงเนาะ
เออ
ค่ะก็ได้มาเขียนตัวเลขให้ลุงว่าตัวแดงจึงครึ่งจังสันบ่ลุงบ่
ผีแม่เก่าแม่หลัง เออแดงจึ่งขึ่ง
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณลุงสีให้แนวทางจังไดกะฟังไปนำกันค่ะสวัสดีค่ะ
ไปค่ะ
ลุงปอค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงปอค่ะ
อ่า สวัสดีสวัสดีทุกคน
ค่ะวันนี้ก็เลยมาติดตามตัวเลขแนวทางกับลุงปอเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังไดกะ ไปฟังพร้อมๆกันค่ะฝันจังไดค่ะลุง
ฝันว่าแม่เก่านั่นล่ะเพิ่นมา
ค่ะ
เพิ่นมาหา แม่แต่เก่าแต่ก่อนพู้นล่ะ
อ๋อ
เคยฝันเห็นเพิ่นอยู่เรื่อยอยู่นะ
ค่ะ
ฝันเห็นฮอดอ้ายฮอดเอื้อยพู้นล่ะ
อ๋อ
บ้านเพิ่นมาบาด เพิ่นมาเพิ่นก็เอิ้นใส่ น้อยเอ้ยน้อยว่าซั่น ลุกแม่ว่าซั่นแม่มาแล้วว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
ฮ้วย ไผน้อวะ คือมาปลุกลุกจั่งซี้น้อวะ
ค่ะ
ในความฝันนั่นน่ะเลยลุกขึ้นมา มาเบิ่งเพิ่นนี่แม่นแม่ แม่แต่เก่า
แม่เก่านี่คือแม่เก่าแม่หลังสิบ่
เออแม่เก่าแม่หลัง
อ๋อค่ะแม่เก่าแม่หลังเนาะ
ค่ะ
<laughs> เออ
ความหมายนี่เด็กน้อยออกเพิ่นกะทำพิธีเนาะ
ค่ะ
เออ
เพิ่นทำพิธีย่านแม่เก่าแม่หลังมาวนสิสิให้
มาหาค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
จั่งซั้นล่ะ ตัว
ค่ะ
แม่เก่าแม่หลังค่ะ
นี้แม่เก่า
ตอนนี้
แบบนี้ล่ะ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาบอกลุงเลยบอกว่าเพิ่นเป็นแม่เก่าแม่หลัง
เอ้า เพิ่นก็บอกแล้วแต่ซุก่อนนี่
ค่ะ
แต่ว่า
เพิ่นก็ว่าแม่แต่พู้นแล้วว่า
เป็นเป็นคนผู้เก่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คนผู้เก่า
ค่ะ
แม่เก่าแม่หลังนี่บางคนก็สิบ่ฮู้เนาะค่ะก็แม่เก่าแม่หลังก็หมายถึงว่าเพิ่นเป็นผีเนาะค่ะลุงเนาะ
บ่รู้แหล้ว เออ เพิ่นเป็นผ
ค่ะ
ค่ะ
ี
ค่ะ
แต่ว่า
ผีแม่เก่าแม่หลัง
ค่ะแต่ว่าลุงก็เคยฝันเห็นเพิ่นอยู่แม่เก่าแม่หลังนี่เนาะเพิ่นบอกเนาะ
ค่ะ
อืม
บอกลุงเนาะ
ค่ะ
เออ
ลุงถามเพิ่นว่าเป็นไผมาเพิ่นก็บอกว่าเป็นแม่เก่าแม่หลังเนาะ
เออ
ค่ะโอ้มีอีหลีมีหอนในความฝันเนาะลุงเนาะแม่เก่าแม่หลังเนาะ
ก็ มีอีหลีติ ข้อยก็ยังฝันเห็นเห็นอ้ายสองคนนี่ก็ว่ากับเอื้อยผู้หนึ่ง
อืม เพิ่นมานำกันเลยบ่ค่ะ
โอ้
อั่น ฝันเห็นแม่แล้วมา มาฝันเห็นอ้ายอีกนะ
อ๋อค่ะ
อ้ายนี่เป็นอ้ายเจ้าของบ่
อ้ายเจ้าของแม่เก่านั่นล่ะ
โอ
อ๋อ้ค่ะ
เป็นอ้ายน้อง
เออ
ซ้ำว่าอันอ้ายแต่เก่าแต่แก่เนาะ
เออ
ค่ะ มาหาลุงงวดนี้
ข้อยนั่นเป็นผู้น้อยหมู่ว่าซั้น
โอ
อืมในความฝัน
้
เออ
อธิบายให้เพิ่นฟังว่าซั่นติ
เออ
ค่ะเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าจั่งใดคะลุง
เพิ่นมาเพิ่นก็เขียนตัวเลขให้แหล้ว เขียนเขียนใส่กระดาษ
อ๋อ เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้
อืมเขียนใส่กระดาษก็แนมเบิ่งอยู่
ค่ะ
ก็เลยเอายัดเข้ากระเป๋าเสื้อไว้
ค่ะ
บาดแม่ฟ้าวอยู่ได้เพิ่นว่า เอาฟ้าวไปไสล่ะแม่
อ๋อ
โอ้ยแม่ฟ้าวไปวัดอยู่แล้วว่ะ
โอ้
ค่ะ
อ้าว เราไปวัดอยู่ตัวนี่ว่ะ
เพิ่นเขียนให้แล้วก็มาใส่มือให้จั่งซี้บ่
อืม เอาใส่มือก็เบิ่งอยู่ ก็เลยพับเอาใส่กระเป๋าไว้
บ่ทันได้พื้อออกคักๆ
เออบ่เห็นจั่งซี้ก็เห็นอยู่แล้วเลขนั่น
ตัวสีใดค่ะลุง
ค่ะ
สีแดงส่ำใดเดี๋ยวนี้
โอ้
โอ
เป็นสีแดง
้ยเป็นตัวสีแดงเนาะ
แดงจึ่งครึ่งเลยบ่ลุงบ่
อืม เออ
ค่ะ อ๋อ
เป็นตัวไหนลูก
มันห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่งโอ้
เออ
อ๋อ
สำคัญแรงเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาให้โชค
สองตัวนั่น สองตัวนั่น หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ห้าเจ็ดหนึ่ง
เออ
กับหนึ่งสี่
สองตัวหนึ่งสี่
เออ
โอ้
อ้ายนั่นเพิ่นเว้านำบ่ค่ะอ้าย
อ้ายนั่นเว้าอยู่เว้านำข้อยอยู่เดะอ้าย
อืม เพิ่นเฒ่าบ่แม่เก่าน่ะ
โอ้ยเฒ่า เฒ่าแล้วแม่เก่า
เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝ้าวอยู่เพิ่นสิฝ้าวไปวัด
เออเพิ่นสิฟ้าวไปวัด แม่คิดฮอดแรงแรงเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ให้กอดแหน่ลูกเพิ่นว่า เพิ่นก็กอดทางหลังข้อยข้อยก็ดิ้นเทิงดิ้นเทิงอัน้นี้ทีละมันมัน
โอ ค่ะ
<laughs> คนหนัก
ขี้กระเดียม
ขี้กระเดียนสวงอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ลิ้นห้วยตื่นเลย
โอ้ย ให้แม่กอดแหน่เพิ่นว่า
โอ้ย
แม่คิดฮอดแรง
เออ เออ
โอ้ค่ะ
ฮ้วย
แต่ว่าแม่ก็ฝ้าวอยู่ฝ้าวไปวัด
เออ
แต่ว่าให้กอดแหน่ก่อนสิไปวัด
อืม
อ๋อ
โอ้ย
ค่ะ
แต่ว่าข้อยว่าฮ้วย
กอดนี่ก็สิบ่เป็น
กอดก็สำคัญเดะ
แต่ว่า
ฮ้วยก็บ่รู้แหล้ว
เพิ่นก็ให้เป็นโตแล้วเนาะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นก็ให้เป็นโตแล้ว
ค่ะแต่ว่าก็สำคัญอยู่เดะลุง
เออ
สำคัญ
กอด
เออ
บ้านเลขที่เดะบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นมาฮอดเรือน
เพิ่นมาฮอดเรือนเนาะ
เอ้าบ้านเลขที่ก็หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
บ่มันมันก็ อัน
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ก็มีเลขเจ็ดคือกัน
เจ็ด
มันมีหนึ่งพร้อมเนาะตัวนี้เป็นห้าเจ็ดหนึ่งเนาะ
เออ เออคัน บ่ คันซื้อลงก็สิศูนย์เจ็ดคือเก่านั่นล่ะเจ็ดศูนย์คือเก่านั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เอาไว้นำก็ดี
เอาบ้านเลขที่เขาเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด บ้านเลขที่
เพราะว่าเพิ่นได้เข้ามาฮอดบ้านเนาะ
เออ เขามาฮอดบ้าน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
แต่ว่า แต่ว่าคันฝันเห็นเอื้อยเห็นอ้ายนี่สำคัญแรง
แต่ว่าก็บ่ได้ฝันโดนแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
เออก็บ่ได้ฝันโดนแล้ว
ที่บ่ ฝันเห็นแม่เก่าแม่หลัง
บาดมา มาฝันเห็นอีก
ค่ะ
ค่ะ
นะ โอ้ย รู้เมื่อขึ้นมาข้อยปวดเบิดโตนี่
โอ
เพิ่นแบบว่าเพิ่นขอกอดจั่งซี้
ปว้ด เออ เพิ่นกอดนั่น
โอ๊ย
เพิ่นว่าคนกอดคนกอดดีผีกอดร้ายก็สิแม่นความผู้เฒ่าว่าเนาะ
อา เจ็บเบิดตนเบิดโตอะ
แต่ว่าเพิ่นเก็บเนาะเก็บคิงเก็บหยัง
ค่ะแต่ว่านางวดนี้นี่ฝันว่าแม่เก่าแม่หลังมากอดนี่ก็เป็นสิ่งเหงาๆอยู่เด้
แต่ถ้าเขียนเลขให้พร้อมนี่ก็
แบบว่าบ่
เออ
คือว่า
ลุงนี่ก็สิบ่ค่อยเบิกบานเนาะ
ค่ะเก็บตนเก็บโตบ่ลุงบ่
เลามากอดก็เจ็บเบิดตนเบิดโตคือเฮ็ดเวียกใหม่นี่นะ
โอ้ย
โอ
ฟึด้ในความฝันนั่นฟึด
เออ
แบบ
ดีนั่นแหล้วแนวคนหนักสิกระเดียมอยู่แล้วอยู่สวงนี่
โอ
อย่ากอดอย่ากอดลุงได้
้
เออ
ว่าบ่
ว่าอยู่แล้วอย่ากอดอย่ากอดกอดแน่กอดแน่แล้วว่า
ดิ้น ดิ้นออกจากเพิ่น
อ๋อให้แม่ขอกอดแน่จังซี่บ่
เออ เออ
ก็เลยหูเมื่อ
จน จนหูเมื่อหั้นแหล้วได้ยินหลาย
โอ้ยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาอ้ายมาสองคน
อ้ายนั่น อ้ายนั่นสองคนแล้วบ่เข้ามาดอก
แต่ว่าหันบ่เข้ามาเข้ามาแต่แม่
อืม
อ๋อยืนยืนแนมอยู่นอกเว้าก็เว้าอยู่นอกบ่ค่ะ
อ๋อ
เออ
ส่งเสียงเข้ามาทางในพี่อ๋อค่ะ
อยู่นอกพู้นล่ะ
ค่ะจังได้ก็ให้ท่านผู้ชมนี่เอาไปตัดเล่นเนาะค่ะเนาะ
เออตัด
ค่ะ
ตัวเลขของคุณลุงนี่ก็แดงจึงคืงว่าซั่นที่
ตัดเล่นเบิ่ง เออให้
ค่ะ
แม่เก่าแม่ดังเขียนให้ก็คือห้าเจ็ดหนึ่งเด้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็หนึ่งสี่
ห้าเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งสี่เนาะลุงเนาะเพิ่นเขียนให้เนาะ
เออ
ค่ะ
เออ ๆ ๆ
ค่ะ
ก็บ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กินแหล้วก็ซื้อ
เรื่องราวความฝันของลุงนี่
ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเท่านั้นแหละ
ค่ะแม่นค่ะ
ลุงว่าให้ตัดเอาเนาะ
เออ ตัดเอา ตัดเอาหั่น
ค่ะแต่ว่าส่วนมากนี่
ซื้อลงไปนำ
ลุงนี่สิขึ้นกับลงเนาะ
เออ
ค่ะ ลงนี่ก็คือศูนย์เจ็ดจังซี่เนาะ
เออ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงมีหยังเพิ่มอีกบ่ลุง
บ่มีแหล้ว ฝันก็ได้ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางค่
ให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงปอเนาะค่ะ ค่ะลุงปอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นแม่เก่าแม่หลังว่าซั่นมาเขียนเลขให้ว่าซั่นเนาะค่ะ ค่ะแม่เก่าแม่หลังนี่ก็หมายถึงว่าแม่เก่าแต่ศาสตร์ก่อนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ มากับอ้ายกับเอื้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะที่มาหาลูกปออยู่บ้านค่ะ เขียนใส่กระดาษให้ตัวแดงจึงครึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะก่อนเพิ่นสิเมื่อเนาะค่ะก่อนเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็ขอกอดลุงปอเนาะค่ะ กอดลุงปอกะลีนไปลีนมาลุงปอกะหูเมื่อเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะตัวเลขเพิ่นเขียนให้ตัวแดงจึงคืงก็คือห้าเจ็ดหนึ่งค่ะห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะกะบ้านเลขที่เพิ่นกะหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของลุงปอเนาะค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งค่ะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ